สวัสดีค่ะ พี่น้องคะวันนี้ก็มาพบกับยายตุ๋ย แล้วก็มีฉากเบื้องหลัง <laughs> มีภาพเบื้องหลังด้วยนะคะ พี่น้องคะคือวันนี้ยายตุ๋ยมานั่งเป็นเพื่อนแกตอนแรกกับพ่อใหญ่บอกว่า อยากจะออกมานั่งเก้าอี้ คือแกนอนในเตียงมาก็เกือบอาทิตย์แล้วพี่น้องไม่ได้ออกจากเตียงอะเนาะแล้วทีนี้แกก็เลยอยากจะออกจากเตียง อยากจะให้ยายตุ๋ยพาออกไปดูนอกประตูอะพี่น้องจ๋าคือแกอยากจะออกไปดูข้างนอกเนาะปรากฏว่าไอ้เครื่องยกข้างหลังยายตุ๋ยอะพี่น้องมันไม่ทำงานยายตุ๋ยก็เอาตัวแกมาใส่ในสลิงใส่ในเปลอะเรียบร้อยแล้วพี่น้องแต่ว่าพอจะยกขึ้น ปรากฏว่า เครื่องไม่ทำงาน มันเหมือนกับแบตเตอรี่อ่อน แต่ยายตุ๋ยก็ชาร์จทั้งวันทั้งคืน หรือว่ามันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ยายตุ๋ยก็เลยโทรไปบอกให้บริษัท เนี่ยเกี่ยวกับที่เขาทำเครื่องเนี้ยให้เขามาดูให้ เขาก็เลยบอกว่าเขาจะเข้ามาแต่ก็ยังไม่มาเนาะยายตุ๋ยก็เลยรอรออยู่ ก็เลยมาทำเนี่ยมานั่งเป็นเพื่อนแกแล้วก็มาทำงานให้แกเหมือนเดิมเนี่ยพี่น้องจ๋าก็ทำสแตมป์ให้แกเนาะเสียงหายใจ <laughs> เสียงพ่อใหญ่หายใจเสียงดังมากเลย นอนทั้งวันพี่น้องจ๋าพ่อใหญ่ ถ้ายายตุ๋ยไม่ได้ออกไปข้างนอกก็จะมานั่งเป็นเพื่อนแกอยู่อย่างเงี้ยพี่น้องจ๋าไม่มีอะไรทำก็ ส่วนมากยายตุ๋ยก็จะออกไปสวน ออกไปสวนไปทำวิดีโอ กลับเข้ามาก็ มาทำอาหารให้พ่อใหญ่ จริงๆแล้ววันทั้งวันยายตุ๋ยก็ใช้เวลาอยู่กับพ่อใหญ่แหละพี่น้องจ๋าเพราะว่า กว่าจะกินข้าวเสร็จเนาะกินข้าวป้อนข้าวแกนี่ก็คือ ใช้เวลานานมากพี่น้อง เพราะว่ายายตุ๋ยป้อนบนเตียงเนาะแกไม่ได้ออกข้างนอก ถ้าแกไปนั่งเก้าอี้ก็คงจะพอกินได้ แต่ก็ไม่ดี ก็คือยายตุ๋ยก็ต้องมาป้อนอยู่ดีแหละ แต่ว่าแกก็ไม่อยากจะออกเนาะไม่อยากจะออกจากเตียง แล้วยิ่งช่วงนี้อากาศเย็นๆด้วย แกก็ชอบที่จะนอนนอนในเตียงมากกว่า ก็คือให้เวลากับแก มากกว่าเวลาเป็นส่วนตัวของยายตุ๋ยอีกแหละ ก็คือ ตื่นเช้ามายายตุ๋ยก็เตรียม กับข้าวให้แกเนาะ แล้วก็ ตอนกลางวันก็ป้อนข้าวก็คือ3เวลา ก็คือเวลาอาหารของแก3เวลานี้ก็คือกินเวลาไป ค่อนวันแล้วแหละพี่น้องเพราะว่า จะกินข้าวได้แต่ละคำก็คือ ต้องใจเย็นพี่น้องจ๋าบางที คือยายตุ๋ยหิวข้าวเนาะ ก็คือทำกับข้าวให้แก เอาข้าวมาป้อนแกแล้วคือกว่าแกจะกินได้แต่ละคำพี่น้องจ๋าบางทียายตุ๋ยก็เอามานั่งกินกับแก แต่บางทียายตุ๋ยก็อยากจะนั่งอยู่ กินอยู่คนเดียวในครัว ก็ต้องใช้วิธีเนี้ยพี่น้อง ก็ต้องใช้วิธีแบบ มาป้อนแกคำหนึ่ง แล้วยายตุ๋ยก็กลับไปกินข้าวตัวเอง ขนาดยายตุ๋ยกินข้าวเกือบจะเสร็จแล้วนะพี่น้องจ๋าแกยังเคี้ยวไม่เสร็จเลยคำนึง <laughs> ก็คือใช้เวลานานมาก ก็ต้องใจเย็นๆคุยกับแก เดี๋ยวนี้แก พูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะพี่น้องจ๋าแกพยายามจะคุยกับยายตุ๋ยนะพยายามจะคุย เมื่อคืนนี้ยายตุ๋ยก็ เรียกให้ ลูกสาวมาช่วยฟัง <laughs> เพราะว่ายายตุ๋ยไม่รู้ว่าแกพูดอะไรเนาะก็คือว่าแกจะอ้าปากคือพูดได้แต่ละคำ เดี๋ยวนี้แกพูดไม่ค่อยได้อะพี่น้องจ๋าฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว แต่แกโอเคนะ ก็คือ ดูรวมๆแล้วแก สภาพของแกคือสุขภาพแกน่ะโอเคเลยแหละพี่น้อง เพราะแก ได้พักผ่อนที่เพียงพอเนาะเนี่ยยายตุ๋ยมา เรียนรู้อะไร บางอย่างนะพี่น้องก็คือ คนเราถ้าได้พักผ่อนที่เพียงพอ มันจะทำให้สุขภาพร่างกายของเราเนี่ย ดีมากเลยนะพี่น้อง <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกก็คือยายตุ๋ยมาสังเกตตัวเอง สังเกตตัวเองอะพี่น้องเพราะว่า ตัวเองนอนน้อยเนาะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากนอนนะพี่น้องแต่มันนอนยากนอนหลับยากแล้วก็ ตอนเช้านี่ยายตุ๋ยจะตื่นคือ6 โมงก่อน6 โมงเนี่ยยายตุ๋ยจะรู้สึกตัวแล้วพี่น้องจ๋า นอนก็นอนดึก แต่ประมาณตี 5เกือบ6 โมงเนี่ยยายตุ๋ยจะรู้สึกตัวแล้ว แล้วก็พยายามที่จะนอนต่อแต่ก็นอนไม่หลับพี่น้องจ๋า นี่แหละก็เลย ยายตุ๋ยคิดว่านะใครที่แบบนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอสุขภาพจะดีมาก <laughs> พี่น้องยายตุ๋ยสังเกตพ่อใหญ่เพราะว่า พ่อใหญ่ผิวพรรณดีมากพี่น้องผิวพรรณแกจะดี หน้าตานี่ก็คือ แดงอ่องต่องเลย <laughs> พี่น้องหน้าแกผิวแกนี่เป็นสีชมพู ตรงกันข้ามกับยายตุ๋ยอะพี่น้องจ๋าเหี่ยวเหี่ยวกว่าพ่อใหญ่เยอะ อันนี้ยายตุ๋ยพูดประจำเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าพ่อใหญ่เนี่ยคือผิวพรรณของแกจะดีกว่ายายตุ๋ยเยอะ เป็นเพราะว่าแกพักผ่อนที่เพียงพอ แล้วก็อาหารถึงแม้ว่าแกจะกินน้อย แต่ยายตุ๋ยก็พยายามที่จะหาอาหารที่แบบว่า บำรุงสุขภาพให้แกพี่น้องจ๋าถ้าแกกินอาหารที่แบบเป็น อาหารที่เป็นชิ้นเป็นเนื้อเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ยายตุ๋ยก็พยายามที่จะทำให้ชิ้นเล็กที่สุด ก็พยายามที่จะ ให้ครบอาหารนี่คือครบห้าหมู่ทุกวันอะพี่น้องจ๋าคือพยายามที่จะ ทำให้แกแบบ มีสุขภาพร่างกายที่ดีอะเนาะถึงแม้ว่าแก จะออกไปเดินไม่ได้ แต่ก็ขอให้ได้อาหารนี่ที่แบบว่า ครบ ร่างกายก็จะ แข็งแรงพี่น้องจ๋าแล้วก็ สิ่งที่ยายตุ๋ยอยากจะทำให้แก ก็คือ เรื่องการออกกำลังกายที่พี่น้องเห็นที่ สูงๆตรงนี้คือ เข่าแกนะพี่น้อง คือแกจะ นอนราบนอนราบเลยไม่ได้ เพราะว่า คือเข่าของแกนี่จะชันจะงอพี่น้อง เข่าของแกนี่จะงออยู่ตลอดเนาะก็คือ มันเหยียดไม่ได้แล้วอ่ะพี่น้องมันเหยียดไม่ได้ก็คืออาจจะเป็นเพราะว่า บ้านเราเขาเรียกว่าเส้นมันงอมันจัง เพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกาย อย่างนี้แหละพี่น้องจ๋าก็คือ เนี่ยยายตุ๋ยก็เลยจะมาบอกว่า ใครที่ขี้เกียจออกกำลังกาย <laughs> ระวังเป็นเหมือนพ่อใหญ่นะ เพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพนะคะพี่น้องค่ะ ใครที่นั่งอยู่กับที่ ไม่ยอมขยับเขยื้อนนั่งอยู่กับโต๊ะทำงานอย่างเงี้ย เราต้องหาเวลาออกกำลังกายด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ อย่าว่าแต่คนอื่นยายตุ๋ยนี่ก็ ถึงยายตุ๋ยถึงต้องพยายามที่แบบ อยากจะออกเดินทุกวันอ่ะพี่น้องจ๋าก็คือ ให้กล้ามเนื้อของเราได้หมุนเวียน ก็ตรงสะบ้าตรงหัวเข่าของเราเนี่ย ขอให้มันได้ลื่นไหลอยู่ตลอดเวลาได้เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเนาะ มันจะได้แบบ ขาไม่งอไม่จังพี่น้อง <laughs> นี่แหละ วันนี้อากาศก็สลัวสลัวด้วยนะคะ พี่น้องยายตุ๋ยก็เลยอันนี้ทำงานอยู่ในบ้านเนาะ ทำงาน เรื่องสแตมป์ให้พ่อใหญ่นี่แหละพี่น้องจ๋าสแตมป์ ยายตุ๋ยก็ทำทุกวันนะสแตมป์เผื่อจะ ทยอยออกขายให้แกพี่น้องทยอยออก ยายตุ๋ยทำเสร็จแล้วยายตุ๋ยก็จะเอาทำเป็นอัลบั้มเนาะแล้วก็จะเอาไปขาย auction พี่น้องจ๋าเพราะว่าสแตมป์แกมีเยอะแล้วแกไม่สามารถทำเองได้ยายตุ๋ยก็เลย นี่แหละพยายามที่จะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ให้แกบ้าง <laughs> เพราะว่าปกติแล้วก็คือตะลอนตะลอนเข้าสวนบ้างแล้วก็เดินออกข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องจ๋าก็ ไม่มีเวลา ก็ไม่มีเวลาทำงานให้แกเนาะ ยายตุ๋ยก็พูดประจำอะเนาะว่าเอาไว้วันไหนว่างๆยายตุ๋ยจะพา เดินออกไปชม บรรยากาศข้างนอกพี่น้องจ๋าใบไม้ก็ร่วงก็เหลือง กำลังสวยตอนนี้ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาออกไปไลฟ์สดนะคะใครอยากจะชมบรรยากาศเมืองเคมบริดจ์กับยายตุ๋ยก็ตามยายตุ๋ยไปนะคะ เนี่ยวันนี้ยายตุ๋ยก็รอ เนี่ยพ่อใหญ่ สะอึก <laughs> ก็นั่งรอเมื่อไหร่จะมาก็ไม่รู้พี่น้องจ๋าเนี่ยยายตุ๋ยยังไม่ได้ทำกับข้าวให้พ่อใหญ่เลยนะเพราะว่า รอว่าเขาจะมา ทำอุปกรณ์ให้แกนี่แหละ ขอบคุณมากนะคะที่มาฟังยายตุ๋ย <laughs> พูดเรื่องนินทาพ่อใหญ่ <laughs> นินทาพ่อใหญ่วันนี้ ก็ขอให้พี่น้องดูแลสุขภาพนะคะ ออกกำลังกายด้วยยืดเส้นยืดสายอย่านั่งอยู่กับที่นะคะถ้าใครที่แบบนั่งทำงานอยู่กับที่ก็ต้องออกกำลังกายด้วยว่าแล้วยายตุ๋ยก็ จะไปเดินสักประมาณ20นาทีค่อยกลับเข้ามาป้อนอาหารพ่อใหญ่ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะดูแลสุขภาพค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ